ในโลกยุคปัจจุบันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนี่มันไม่ได้เทรนด์อีกต่อไป มันเป็นสิ่งที่ต้องทำเรื่องของ sustainable design เนี่ย จะต้องลงไปใน การเรียนการสอนลงไปในโปรเจกต์ของนักศึกษาที่จะต้องทำทุกๆโปรเจกต์ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า คุณสมบัติของบัณฑิตแล้วก็ทักษะที่สำคัญนั่นก็คือทักษะของการทำงานร่วมกัน อย่างเช่น วิชาชีพสถาปัตยกรรม วิชาชีพหนึ่งที่ สถาปนิกมักจะต้องทำงานร่วมกันด้วยเสมอเลยนั่นก็คือนักการตลาดสถาปนิกต้องมีข้อมูลก่อน ต้องทราบว่าเทรนด์ในยุคปัจจุบันของลูกค้าเนี่ย ความต้องการของตลาดเนี่ยไปในทิศทางไหน นักการตลาดจะเป็นผู้มีข้อมูลจะเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็มาทำงานร่วมกับสถาปนิก ผมได้มีโอกาสคุยกับดร.ปิยนุช ปรีชานนท์นะครับ คณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการนะครับสาขาการตลาดก็ได้พบว่าในรายวิชา Service Marketing นักศึกษาเขาจะได้รับโจทย์ว่า ให้แสดงบทบาทสมมุติในประเภทธุรกิจต่างๆ ที่เขาได้รับมา แล้วก็ใส่ ความรู้ใส่องค์ความรู้ใส่ทักษะในเรื่องของ Service Marketing ลงในบูธนั้นๆ เช่นธุรกิจโรงแรมธุรกิจสปาธุรกิจร้านอาหารเนี่ย ในการจำลองบูธนั้นๆเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะเก้าอี้ชั้นวางของหรือแม้กระทั่ง ชั้นวางอาหาร shelf ต่างๆ ถ้าวัสดุเหล่านั้นถ้า prop เหล่านั้นเนี่ยมันเป็นวัสดุรีไซเคิลได้มันน่าจะดี โครงการบริการวิชาการ การออกแบบผลิตภัณฑ์สีเขียวหรือ Green Product เพื่อการพัฒนาการตลาด นะครับแล้วก็เพื่อ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนเราทำโครงการต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ปีตั้งแต่เทอมหนึ่งทับหกสองเรียกโครงการชื่อเล่นๆกันว่าโครงการ Upcycle เราจึงคิดต่อไปว่าแล้ววัสดุรีไซเคิลนี่เราจะเอามาจากไหนดีคำตอบที่เราคิดกันมาก็คือว่าเราควรจะนำวัสดุที่เสี่ยงต่อการสร้างอันตรายกับสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น ขยะจากชายหาดมาทำเป็น prop หรือทำเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็วางในบูธธุรกิจนั้นๆนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอออกแบบแล้วเนี่ย เรานักศึกษาก็ต้องวิเคราะห์ถึงประเภทของโครงสร้างได้ว่าเฟอร์นิเจอร์ที่นักศึกษาออกแบบเนี่ยเป็นโครงสร้างประเภทใดมีการรับแรงอย่างไรต้องมีการวิเคราะห์ได้ และในขณะเดียวกันต้องมีแนวความคิดสอดคล้องกับประเภทของธุรกิจนั้นๆ ส่วนโครงการในปีหนึ่งทับหกสามเนี่ยเราเรียกชื่อเล่นกันว่าโครงการ Toy and Tenderness ถูกคิดขึ้นมาโดยโดยมีรากฐานจากโครงการเดิมก็คือเป็นเรื่องของ Green Product เหมือนกันเป็นเรื่องของการ Upcycle วัสดุเหมือนกันแต่เราใส่ไอเดียเรื่องของ Universal Design กับเรื่องของพัฒนาการของเด็กช่วยสนับสนุนแล้วก็ ออกแบบพฤติกรรมการเล่น ที่มันสอดคล้องกับวัยเราใช้วัสดุ upcycle หลักๆเลยก็คือไม้เราได้มาจาก โรงไม้ของหมู่บ้านศรีตรังซึ่งอนุเคราะห์เศษวัสดุ ที่เป็นลักษณะของชิ้นไม้ชิ้นเล็กๆไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนใหญ่จะเป็นไม้ชิ้นเล็กๆแล้วก็เป็นไม้ที่เป็นแผ่นที่เป็นที่เป็นหัวไม้ที่ถูกตัดแล้วมันเหลือทิ้งนะครับแล้วก็เศษวัสดุจากร้านจีรกรเป็นร้านทำป้ายไวนิลทั่วไปนี่แหละครับเราก็ให้นักศึกษาเนี่ยไป collect วัสดุเหล่านั้นมานะครับแล้วก็นำมาประกอบเป็นชิ้นของเล่น นะครับตามตามแต่ละประเภทของธุรกิจ อีกเหมือนกัน ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ย โจทย์ของกลุ่มนักศึกษาของเขาเป็นลักษณะของธุรกิจ เป็นร้านอาหารนะครับเป็นร้านกับข้าวนะครับดังนั้นเนี่ยนักศึกษาทั้งสองสาขาทั้งการตลาดของสถาปัตย์เนี่ยก็ออกแบบเป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ของเล่นที่เป็นลักษณะของรูปปลาสื่อถึงเป็นร้านกับข้าวกับปลานะครับซึ่งของเล่นชิ้นนี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้ทั้งของการดึงดึงเป็นลักษณะของรถแล้วก็เป็นลักษณะของเป็นแม่เหล็กสามารถตก สามารถตกปลาตกลูกปลาได้เป็นชิ้นๆเป็นตัวๆลักษณะนี้นะครับก็ของเล่นชิ้นนี้ก็สามารถเล่นได้ได้ค่อนข้างหลายรูปแบบแล้วก็มีลักษณะที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีความโดดเด่น เมื่อนักศึกษาได้ทำงานร่วมกันแล้วนะครับนักศึกษา จะต้องมีการแชร์ประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันหรือไอเดียในการ upcycle วัสดุให้กับหน่วยงานภายนอกอื่นๆด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ โรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธินะครับซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของวัสดุ upcycle อยู่แล้วมีกลุ่มชมรมของนักเรียนที่ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่าเป็น จุดร่วมกันแล้วก็มอบ วัสดุที่เป็น upcycle ผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นไว้ไว้ที่โรงเรียน
โครงการ Green Product ที่นักศึกษาได้จัดทำมีการนำความรู้ด้านวิชาการ มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงเรียนหรือว่าสังคมแชร์ความรู้ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง ให้ความรู้กับนักเรียนในโรงเรียนของเรา แล้วก็นักเรียนโรงเรียนของเราอะค่ะ สามารถไปต่อยอดโครงงานที่ตัวเองทำอยู่นำฝาขวดน้ำไปประดิษฐ์เป็นโต๊ะ แล้วก็สามารถวางของได้ เขาก็เลยคิดไอเดียที่จะนำหลอดที่เหลือใช้อะค่ะ มาประดิษฐ์เป็นหมอน แล้วก็ส่งต่อมอบยัง ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แล้วก็ชมรมคนพิการของจังหวัดตรัง นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เขาเนี่ยมีทักษะ มีความรู้ด้านวิชาการ มีความรู้ด้านความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เขาเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่าสงขลานครินทร์เนี่ยสอนอะไรเพิ่มขึ้น ก็คือในเรื่องของการแบ่งปัน การช่วยเหลือสังคมค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ประเทศชาติเราสมควรจะมี แล้วก็ยังต้องการเยาวชนเหล่านี้ค่ะ ไปพัฒนาประเทศชาติให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ
สิ่งที่ทาง สาขาหรือหลักสูตรได้ได้ทำงานร่วมกันเนี่ยเราสามารถสร้าง growth mindset ที่เป็นลักษณะของแนวความคิดแบบเปิด หมายความว่าเราไม่ได้ทำงานเราไม่ได้คิดอยู่เฉพาะสาขาที่เราเรียน เรามีการเปิดรับฟังในความคิดอื่นๆ ที่จากเพื่อนต่างสาขาหรือเพื่อนต่างวิชาชีพ ที่จะต้องทำงานร่วมกันในอนาคตนี่แหละ แล้วก็ฝึกที่จะเปิดใจรับแล้วก็ ทำงานร่วมกันหาทางออกร่วมกัน เพื่อที่จะได้เป้าหมายเดียวกันออกมาได้นะครับ รวมทั้งเรื่องของการปลูกจิตสำนึกเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม